ด้วยความปิติ ด้วยความยินดี และทรงเสวยทิพย์ อย่างสำราญ ด้วยเธอ เอาละบัดนี้จดละบัดนี้เออ เออจดเด้อจำไว้เด้อ วันนี้ปู่คลังสมบัติปู่ทรัพย์ย่าทรัพย์ปู่โสมย่าโสม เปิดให้ลูกหลานแล้วเด้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ข้าพเจ้าจะขออ่านโองการอัญเชิญเทพพยุดาทุกราศีเสด็จมาพระพายที่เคารพทั้งแม่โพศกและท่านพระพิรุณผู้มีพระเดชพระคุณผู้มีใจศรัทธากล้าทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาทั้งยมมาบ้านยมมาราชเทวทูตและนายทวารขอจงเสด็จมารับเครื่องสักการะอีกทั้งองค์บรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์บารมีปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์อีกทั้งบรมครูปู่ฤาษีที่อยู่ในถ้ำไม่กำหนดตั้งแต่ปู่ฤาษีบรมโกศปู่ฤาษีโคดมปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีจตุทิพยเนตรเกศโควุตสัตบุตรและสัตวงศ์อีกทั้งบารมีพ่อแก่ชราที่บำเพ็ญพจน์บำเพ็ญศีลอยู่ตามเทือกเขาข้าพเจ้าขออาราธนามาให้พร้อมเพียงกันในวันนี้เพื่อจะได้เข้าพิธีบำบานบวงสรวงลูกหลานจะได้ขอพรเปิดทรัพย์เปิดบารมีขอประสิทธิด้วยมหาบารมีเชิญถึงองค์ปู่พญาพุทธพญาปักศรีปักษากินรากินนรเพชรพญาธรที่พิมานแมนแดนสวรรค์ป่าหิมพานต์ฉิมพีที่ไกรราชอีกทั้งพิเภกทศกัณฐ์กุมภกันอินทรชิตรามสูรเรืองฤทธิ์ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญได้เสด็จลงมานอกจากนี้เธอถึงเท้าเจ้ากรุงบาดาลท้าวผู้ชงนาคราชคนทันนาคุเวนผู้เป็นใหญ่วิชาธรวิทยาธรจงเสด็จลงมาช่วยขออัญเชิญ ท่านทั้งหลายโปรดได้รับ เครื่องสักการะ ทั้งหมดเหล่านี้ ด้วยความปิติ ด้วยความยินดี และทรงเสวยทิพย์ อย่างสำราญ ด้วยเถิดสาธุพุทธังน้อมถวายธัมมังน้อมถวาย สังฆังน้อมถวายพุทธังบังเกิดเปิดธัมมังบังเกิดเปิดสังฆังบังเกิดเปิดเปิดโลกาวิทุวิโสทายิสาสาเนโตเทวินโตติพยจักขุงวิโสทายินะโมพุทธายะนะเปิดฟ้าโมเปิดดินพุทธเปิดสายสิญสมุดคงคาวารีตาเปิดป่ายิ้มมาผ่านเปิดมณฑลพิธี
ไปนะครับเอออยู่กับพี่ครับอยู่กับพี่ ให้เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะไปห้องหมู่เพิ่นมาเองนะครับเออเก็บไว้เด้อเก็บไว้เป็นคุณจะญาติกันเด้อเออเดี๋ยวเพิ่นเอาไปถึงขวัญถุงครับ เก็บไว้เก็บไว้
มาขอนำบัตรมาขอเบอร์โทรได้เลย นะครับงานบวงสรวงไหว้ครู โอ้ยทำขวัญนาคทำขวัญอย่างเฮ็ดเบิดหมอลำดอกราคาโตบ่แพงดอก <laughs> นะครับเออ สาธุเด้อ
ตอนนี้บ่าวไล่กำลัง ซอยเพิ่นจุดเนาะค่ะเนาะอันนี้ลูกเคยแม่ปั่นเนาะ ใส่สุดยีนลูกเคยแม่ปั่นกำลังซอยกันสิจุดเอาหางประทัดเนาะค่ะเนาะ
รวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย
ว่าได้เสียบ่ได้
รหัสสมบัติ คลังสมบัติ เดี๋ยวให้อาจารย์ประกาศให้เด้อ
มั่งคั่งร่ำรวยมาแล้ว ตัวไหน
เอาฟังดีๆละบัดนี้
สามสอง เก้าหนึ่งแปดเนี่ยเก้าหนึ่งแปด
สามสองแล้วก็เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
โอ้คือง่ามแท้
สอง
อ้าว
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดเลขเดียวกับกทรถโขลาเลยเด้อ เก้าหนึ่งแปดแล้วก็สามสอง เออเอาละบัดนี้จดละบัดนี้เออ เออจดเด้อจำไว้เด้อ จดไว้ตรงไหน เก้าหนึ่งแปดสามสอง อ้าวจดไว้แล้วก็ดูด้วยนะว่าใส่ในกระเป๋าไหนเดี๋ยวกลับไปหาที่บ้านไม่เจอเครียดกับผัวอีกเออ
ค่ะเลขประทัดเนาะค่ะสามสองกับเก้าหนึ่งแปดนะคะ
เออเอ๊ะพ่อมึงกูเอาเลขไปตั้งว่างสิบใส่วันเอา โดยเฉพาะเลขวัดภูต้องมนต์นี่โอ้ยแน่นอน เอาบัดดี
ใช่ละพี่น้องสามสองบอก
ระวังอันเด้ระวังอันเด้รีบก่อนเด้อรีบก่อนเด้อ
อืม
สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเลขมหามงคลเลขโชคเลขชัย
สามสอง กับเก้าหนึ่งแปดเนาะ
เลขนี้เป็นรหัสสมบัติผู้หนึ่งผู้ใดได้นำไปต่อยอดแล้วก็ขอให้รวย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 เด้อ
สามสองบ่ สามสองกับเก้าหนึ่ง ค่ะ โอ้ยคนมาหลายๆพี่น้องงวดที่แล้วสองสองเจ็ดนะคะ
วันนี้ เก้าหนึ่งแปด สามสอง รหัสบำบานบวงสรวงวัดภูต้องมนวันนี้ปู่คลังสมบัติปู่ทรัพย์ย่าทรัพย์ปู่โสมย่าโสม เปิดให้ลูกหลานแล้วเด้อ
รับแล้วเด้อ
สาธ
กิจกรรมนีุ้นะครับตอนนี้ญาติโยมก็จะเข้ากลับนะครับเพราะยังมีกิจกรรมล่ำนะครับรับ
อ่า
ครับเดี๋ยวจัดสถานที่จะได้รำถวาย
ถวายนะครับ รอชมนะครับมีนางรำมาหลายคณะนะครับ
นะครับ วันนี้รำถวายโอ้โหวันนี้หลายช่องเลย นะครับ ใครที่ติดตามช่องอะไรไม่ทราบสีมหามงคลต่างๆ
ตัวไหนคะ
พร้อมทั้งเครื่องเก้านะครับจัดแบบยิ่งใหญ่และก็ถูกต้องและก็กระผมได้มาทำพิธีนะครับอ่านองค์การพิธีใหญ่ของครูบาอาจารย์ถ้วายเป็นพิเศษวันนี้ก็ขอบารมีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าปู่โสมย่าโสมปู่ทรัพย์ย่าทรัพย์เจ้าถ้ำทิพวารี
ฮะ สามสองบ่ เก้าหนึ่งแปด โอ สามสอง สามสองเก้าหนึ่งแปดยังเข้าไม่ได้เลยค่ะตอนนี้
นะครับองค์พญางูใหญ่พญางูจงอางพญางูดำพญางูขาวพญางูทองพญางูเงินใครที่เคยอยู่ณสถานที่นี้เป็นเลขมงคลเป็นเลขโชคเลขชัยให้ลูกหลานได้รวยรวยมีกินมีใช้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ